สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมพ่อครัวแมวครับ ให้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับ วันนี้นะครับ ผมพ่อครัวแมวครับ อ่าพ่อครัวหายมาหน่อย สวัสดีครับ ผมพ่อครัวแมวนะครับ ให้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้นะครับ วันนี้อยู่กันที่วัด ครุนอกนะครับ พามาดูตัวอย่างการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ด้วยอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ นี่ทำบุญงานบวช ก่อนเผานะครับ เดี๋ยวให้ดูพ่อครัวแมวก่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่พ่อเมื่อกี้ไม่ใช่พ่อครัวแมวนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับ วันนี้นะครับ ผมพ่อครัวแมวครับให้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้นะครับ ใครจะทำบุญบ้าน งานบวชงานแต่ง ประชุมอบรมสัมมนานะครับ ต้องการอาหารอร่อยอร่อย นะครับ ติดต่อให้พ่อครัวแมวดูแลเรื่องอาหารนะครับ วันนี้เราครับเราอยู่กันที่วัดคุ คุครุครุนอกนะครับ เออวัดคุใน แถว พระสมุทรเจดีย์นะครับ พามาดูตัวอย่างการจัดเลี้ยงนอกสถานที่นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างงานศพนะครับ งานก่อนเผานะครับ ลูกค้าสั่งเป็นชุดอาหารสำหรับงานทำบุญแขกหกสิบท่านนะครับ แขกรวมพระนะครับ ผมพ่อครัวแมวและทีมงานนะครับ มีอาหารจัดลายบุฟเฟ่ให้แบบนี้นะครับ เจ้าภาพไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องเหนื่อยเรื่องอาหารนะครับ เรามีบริการจัดอาหารแบบนี้นะครับ ผม ตื่นเช้ามาเจ้าภาพก็ไม่ต้องยุ่งยากเลยครับ ถ้วยจานช้อนส้อมเรามีให้พร้อมนะครับสำหรับอาหารถวายพระครับ เราก็มีการจัดให้นะครับ นี่ เจ้าภาพยังไม่มาเราก็จัดงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่อาหารถวายพระนะครับเอ่อที่วัดให้แบบให้จัดแบบฉันวงนะครับ เราจัดสองวงแบบนี้นะครับ ผม มีโถข้าวครับ ผมซีนอย่างดีและให้เรียบร้อยถ้วยจานช้อนส้อมนะครับ นี่จานภาชนะอย่างดีนะครับ ของพระนะครับเจ้าภาพไม่ต้องวุ่นวายไม่ต้องเหนื่อยเรื่องอาหารครับ เรามีทีมงานมาจัดให้แบบนี้ครับ เจ้าภาพจะจัดทำบุญบ้านงานบวชงานแต่งประชุมอบรมสัมมนาพ่อครัวแมวมีบริการให้แบบนี้ครับผมนี่ วันนี้ลูกค้าสั่งนะครับ เป็นชุดน้ำพริกกะปิกับปลาทูทอดนะครับ ไก่ทอดบรอกโคลีกุ้งสดเห็ดหอมแล้วก็มีแกงส้มชะอมกุ้ง นี่ครับมาแบบนี้เลย ใส่หม้อไฟนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมพ่อครัวแมวครับ ให้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดครุ วัดครุครุคุคุใน ว้าววัดครุนอกนะครับ ใครจะทำบุญบ้านงานบวชงานแต่งประชุมอบรมสัมมนาครับเอาจับไลไอ้จับกล้องพี่หน่อย สวัสดีทุกคนนะครับผมนะครับพ่อครัวแมวให้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้ครับวันนี้อยู่ที่วัดคุนอกนะครับเออเป็นงานทำบุญครบรอบ เออเป็นงานทำบุญก่อนเผานะครับใครจะใช้อาหารเรานะครับทำบุญบ้านงานบวชงานแต่งประชุมอบรมสัมมนาครับพ่อครัวแมวมีบริการให้แบบนี้ครับนี่มาดูลายบุฟเฟ่ครับเรามีภาชนะให้อย่างดีครับนี่ใช้จานใบใหญ่ครับผม จานกระเบื้องอย่างดีนะครับเอ่อร้านบุฟเฟ่ทั่วไปจะให้จานใบเล็กเพราะว่าเขาจะกลัวเปลืองอาหารแต่ร้านพ่อครัวแมวครับจริงใจใจดีแล้วเรามั่นใจว่าอาหารเราอร่อยปริมาณเพียงพอครับเราจึงให้จานใบใหญ่ครับช้อนส้อมครับนี่อย่างหนาอย่างดีครับแบบนี้ครับเรามีให้ครับจบงานเจ้าภาพไม่ต้องเกณฑ์พ่อแม่พี่น้องมาล้างจานไม่ต้องจ้างคนมาล้างจานสะดวกสบายมากครับเรามีบริการให้แบบนี้ครับผมอ่านี่เป็นข้าวหอมนะครับเรามีให้ในเซ็ตนะครับ ชุดนี้นะครับถ้าสองร้อยสิบบาทนะครับ ค่าอาหารสองร้อยสิบบาทได้อาหารกับข้าวห้าอย่างของหวานอย่างหนึ่งมีข้าวหอมแล้วก็น้ำดื่มให้ครับมาดูเมนูนะครับมีอะไรน่ากินบ้างครับ นี่ครับผมบรอกโคลีกุ้งสดเห็ดหอมผัดสไตล์ฮ่องกงนะครับนี่เรามีใส่เครื่องปรุงตุ๋นย่างไอ้เครื่องเหล้าจีนนะครับน้ำมันงาครับอยู่สมุทรปราการครับต้องได้กินกุ้งสดๆแบบนี้นะครับนี่กุ้งสดๆเป็นไงครับดูหางครับหางมันจะสีแดงครับผมเนื้อมันจะเด้งสู้ฟันเวลากินแล้วมันอร่อยมากครับผม เอ่อบรอกโคลีกุ้งสดเห็ดหอมแล้วนะครับปกติ ร้านบุฟเฟ่ทั่วไปเขาจะผัดผักแล้วเอากุ้งมาโรยของเราไม่ครับเราผัดกุ้งไปมันจะหอมกุ้งและเราก็มั่นใจว่าอาหารเรามีปริมาณเพียงพออร่อยแล้วก็ที่สำคัญครับเราให้กุ้งเนื้อเนื้อเน้นๆครับไม่ ไม่ได้ทำแค่เฉพาะ โรยหน้าอย่างเดียวนะครับเราผัดแล้วปริมาณเพียงพอตักไปก็เจอกุ้งแน่นอนเมนูเมนูนี้ครับของทอดนะครับลูกค้าสั่งเป็น หมูสับนะครับทอดกระเทียมครับผมนี่ครับหมูสับครับสับละเอียดครับ หมักกับลูกผักชีพริกไทยรากผักชีครับแล้วเครื่องปรุงสุดอร่อยครับทอดให้ได้แบบนี้ครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับผมสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมพ่อครัวแมวให้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้นะครับวันนี้อยู่กันที่วัดคุนอกครับผมเอ่อเขตพระสมุทรเจดีย์ครับทำบุญ งานก่อนเผานะครับอาหารบุฟเฟ่ต์ท่านละสองร้อยสิบบาทใครจะทำบุญบ้านงานบวชงานแต่งประชุมอบรมสัมมนาครับรับรองว่าพ่อครัวแมวไม่ผิดหวังใครที่ดูไลฟ์นี้นะครับโชคดีนะครับผมให้ราคาเก่านะครับท่านละสองร้อยสิบบาทได้อาหารกับข้าวห้าอย่างของหวานหนึ่งอย่างมีข้าวหอมแล้วก็น้ำดื่มให้ครับแต่ถ้าหลังจากไลฟ์นี้ครับจะเป็นค่าอาหารท่านละสองร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะเอ่อสองร้อยสามสิบบาทครับผมใครดูไลฟ์นี้นะครับสามารถเอ่อทักไลน์ทักมาจองกันได้นะครับในราคาสองร้อยสิบบาทเท่านั้นครับมาดูครับเมนูนี้ครับผมเป็น ไก่ทอดน้ำปลาครับนี่ครับผมไก่ทอดเราทอดแบบเหลืองทองสวยงามจัดใส่ถาดให้สวยงามแบบนี้ครับผมเรามืออาชีพเรื่องอาหารนะครับรับรองว่าเจ้าภาพไม่ผิดหวังเรื่องอาหารไม่ต้องอายแขกเรื่องอาหารแน่นอนครับ วันนี้เมนูต่อไปนะครับเป็นเมนูที่หลายคนชอบครับคือน้ำพริกปลาทูครับ นี่ชุดน้ำพริกนะครับ มีผักทอดมีน้ำพริกกะปิครับปลาทูทอดผักทอดครับนี่แบบนี้เลยครับผม ใครจะทำบุญบ้านงานบวชงานแต่งประชุมอบรมสัมมนาครับติดต่อได้เลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับแน่นอนครับผม นี่ผักสดแล้วก็มีครับ อ่าสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมพ่อครัวแมวให้บริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้ครับผมนี่มาดูเมนูนี้ครับผม เรามืออาชีพเรื่องอาหารครับผมมาดูนี้ครับ เมนูนี้ครับแกงส้มชะอมกุ้งนะครับนี่โอ้โหน้ำแกงส้มเราเข้มข้นครับมีกุ้งและไข่ชะอมหั่นเป็นชิ้นพอดีพอดีครับ แบบนี้ครับผม ไปงานไหนใครๆก็ชอบสำหรับเมนูแกงส้มชะอมกุ้งสุดท้ายของหวานครับผม มาดูกันที่บัวลอยเผือกมะพร้าวอ่อนครับผมนี่โอ้โหมะพร้าวอ่อนเต็มเลยครับ บัวลอยเผือกครับหวานกำลังดีครับ นี่เม็ดบัวลอยแป้งบัวลอยเผือกครับ และนี่ก็คือบริการจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้พ่อครัวแมวครับต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นนะครับคิวเราเต็มทั้งเดือนครับผม ใครจะทำบุญบ้านงานบวชงานแต่งประชุมอบรมสัมมนาดูไลน์นี้อยู่นะครับทักมาหาผมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง ตอง สี่ หก แปด หรือ ไอ ดี ไลน์ แอท สายเชฟแมวค้นหาพ่อครัวแมวได้ทุกช่องทางไม่ว่า Facebook YouTube ไอ จี หรือ TikTok ค้นหาพ่อครัวแมวได้เลยครับสามารถทักมาจองล่วงหน้าได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับพ่อครัวแมวจัดเลี้ยงนอกสถานที่ที่คนจังหวัดสมุทรปราการส่วนใหญ่เลือกใช้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ